สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Thaistyle Life นะคะ และวันนี้ดาเอาใจสายกินค่ะ แล้ววันนี้นะคะจะพามากินเส้นหมี่ราดหน้านะคะ หรือว่าจะเรียกว่าร้านราดหน้า แล้วก็ผัดซีอิ๊วนะคะ บอกที่นี่ผัดกันสดๆให้เห็นจังๆ และออเดอร์นะคะ วันหนึ่งนี่คือขายแบบโอ้โหถล่มทลาย ก็คือออเดอร์เยอะมาก มีทั้งร้านรับหิ้วหรือว่าคนในชุมชนนะคะ เข้ามาทาน ที่นี่จะเริ่มเปิดตั้งแต่บ่ายสามโมงนะคะ คือทานได้แล้ว จะมีให้นั่งทานที่ร้าน หรือว่าจะ เอาสั่งใส่ถุงนะคะ กลับไปกินที่บ้าน และจะบอกว่าที่นี่คือรสชาติเป็นเอกลักษณ์กลมกล่อมมาก และชื่อร้านว่า ราดหน้าผัดซีอิ๊วเอ็มพายนะคะ ที่เป็นเอ็มพายยอดผัก ก็คือจะมีความเอกลักษณ์ของเขาคือมีความหอมนุ่ม หมูหมักนี่คือชิ้นใหญ่ๆ เนื้อนุ่มๆนะคะ ทานกันแบบจุใจเลยค่ะ ราคาก็ ห้าสิบหกสิบ บาทนะคะ ก็จะเป็นราคากลางๆ แต่บอกเลยว่าได้เยอะมาก และเป็นร้านที่ คนแถวนี้จะรู้กันดีนะคะ ว่าร้านนี้คืออร่อยเป็นเจ้าอร่อยจริง แล้วเส้นหมี่ราดหน้า เส้นใหญ่ราดหน้า แล้วก็จะมีหมี่กรอบนะคะ ที่ใครหลายๆคนชอบเลย เราจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ คนที่ชอบกินราดหน้านะคะ แนะนำร้านนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่ามีความอร่อยเป็นเอกลักษณ์ มีทั้งร้านรับหิ้ว มี ของ Delivery หลายๆอย่างนะคะ ที่เข้ามารับที่นี่ และมีออเดอร์นะคะ คือแบบ แน่นมาก แล้ววันหนึ่งนี่ขายแบบประมาณสี่ทุ่มก็ปิดแล้ว เริ่มปิดนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าออเดอร์เยอะมาก แล้วก็นั่งทานที่ร้านได้ หรือเราจะสั่งกลับบ้านได้ อันนี้คือผัดให้เห็นสดๆเลยนะคะ ว่าการผัดของเขานี่คือ เป็นหมูหมัก แล้วก็เอามาผัด และทุกทุกครั้งที่ผัดก็คือเขาจะใส่ไข่เป็นลูกๆเลยนะคะ หนึ่งออเดอร์ หนึ่งฟองนะคะ ก็เหมาะสมกับราคา และรสชาตินี่คือ เพิ่มแค่พริกอย่างเดียวกินได้เลย รสชาติคือกลมกล่อมเข้าที่แบบ เข้ากันมากเลยค่ะ สำหรับคนที่ชอบ เส้นหมี่ราดหน้าหรือว่า ผัดซีอิ๊วนะคะ สั่งแนะนำร้านนี้นะคะว่าทานแล้วจะไม่ผิดหวังนะคะ วันนี้เอาใจสายกินเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่ชอบกินราดหน้านะคะ หรือว่าผัดซีอิ๊วที่นี่นะคะจะไม่ผิดหวังจริงๆ เปิดตั้งแต่บ่ายสามโมงนะคะ ปิดประมาณสี่ทุ่ม แต่ว่าจะเป็นร้านริมถนนแบบนี้นะคะ อยู่ที่การเคหะ มันก็จะเป็นบรรยากาศแบบธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ว่ารสชาติแบบอร่อยเหาะมากๆ แล้วพ่อค้านะคะ ก็คือ ผัดคนเดียว ทำคนเดียว แล้วก็คือทำแบบครอบครัวนะคะ แต่ว่าขายดีมากจริงๆ คนที่ทานนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วนี้ก็คือจะมาแกะให้ดูนะคะว่าเราซื้อเส้นหมี่มา ก็เป็นราดหน้านะคะ หมูเน้นๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือหมูนี่คือแบบทานแล้วแบบจุใจมาก ก็คือหมูค่อนข้างเยอะ อันนี้คือห้าสิบบาทนะคะ คือมองในถุงเหมือนเอ้ยถุงเล็กจังเลย แต่พอมาแกะลงแล้วคือกินไม่หมด <laughs> อร่อยจริงค่ะ เนื้อนุ่มมาก แล้วทานแบบ กำลังดีกำลังได้ที่ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ